สวัสดีครับ ช่วยร้อยช่าง
นี่
ครับ ตอนนี้อยู่เกาหลี ยังบ่ฮู้หยังครับ อันนี้พี่ศักดิ์ครับ
นี่ครับ
มื้อนี้
เย้
ครับมื้อนี้ที่เว้าเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ แรงงานE9ก่อสร้างเนาะครับ สิให้พี่ศักดิ์เลาอยู่มาก่อนให้เลาอธิบาย จั่งใดครับพี่คิดจั่งใดครับค่าแรง ปี 2517นะครับ
ค่าแรง 2017 นะครับ 2500 2017 นะครับ ปี 2017 ค่าแรงขั้นต่ำตอนนี้
2017
6,040 ชั่วโมงต่อชั่วโมงเนาะ
6,470
6,470
อ่า
6,470 วอนต่อชั่วโมง
ครับ ทำงาน
ทำงาน1วัน8ชั่วโมง
ครับ
เราก็เอา 6,470
ครับ
คูณ 8 ก็จะได้เท่ากับค่าแรง8ชั่วโมง
ครับ ครับ
OT ก็จะเอา 6,470 คูณ 1.5
ก็คือถ้ามี OT
ถ้ามี OT ก่อนนี้มี OT
ก็คือ
ของก่อสร้าง
สิคิดเพิ่มเป็น
เอา 6,040 6,470 มาคูณ 1.5 จะเป็นชั่วโมง
70ครับคูณ 1.5สิเป็นชั่วโมง OT
OT 1ต่อ1ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็ได้จากชั่วโมงก็คูณไป
ครับ กับปกติอยู่นี่เป็นจั่งใดครับเฮ็ดงาน
อยู่นี่ก็เลิก5 โมงครับเขา7 โมงเลิก5 โมงได้
ก็เป็น OT มื้อละ2ชั่วโมง
เมื่อ2 ชั่วโมงได้82เขาเรียกว่า 82
อ๋อ ก็คือเฮ็ดแค่ชั่วโมงเดียวเขาให้โอเป็น2ชั่วโมง
ครับ
อ๋อดีดีดีเนาะครับเนาะครับ
เขาให้ฟรีชั่วโมงหนึ่ง คือว่าเหตุงาน8 โมงเฮ้ย7 โมง7 โมงเลิก5 โมง
ครับ
พักเที่ยงชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ให้เป็น82เขาเอิ้น 82 ถ้าเอิ้นหนึ่งแรงก็
ครับ ยัง
1.0
อันนี้คือวันธรรมดาเนาะครับ
วันธรรมดา
วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็คือ
จันทร์ถึงศุกร์
วิธีคิดก็คือชั่วโมงการทำงานคือ 6,470ถ้ามี
ครับ
OT
ไม่โอเค400
เอา 6,470นี่คูณ 1.5สิเป็นชั่วโมง
ครับ
OT การทำงาน
ครับผม ครับผม
ก็สิตกประมาณชั่วโมง
จะ ประมาณ9,000 ครับ
9,000กว่า
9,000 9,700หาวอน
9,700กว่าครับผม
9,000 9,700แหละครับคิดมัน
9,700ถ้าวันปกตินี่สิตกประมาณเท่าไหร่ครับ
มือละ 71,000
คือ ประมาณ71,000
71,000ค่าแรงปี2017 ปีนี้
ครับ แล้วถ้าเป็นวันหยุดอย่างเช่นเสาร์อาทิตย์นี่วิธีการคิดจั่งใดครับ
วันหยุดนี่เอาชั่วโมงโอ 1.5 เฮาที่เฮาคิด 6,470 คูณ
หมาย
1.5
หมายความว่า8ชั่วโมงแรก
8 ชั่วโมงแรก
ให้คูณ 1.5
คูณ 1.5 ตั้งแต่7 โมงฮอดให้8 ชั่วโมงแหละแค่8 ชั่วโมงแรกมันจะเขียน8
อ๋อ ก็คือบ่ได้คิดว่าชั่วโมงละ6,470
บ่ครับวันเสาร์อาทิตย์
แปด คือเสาร์อาทิตย์นี่8ชั่วโมงแรกให้คิด
เป็นโอ
6,470คูณ 1.5
ครับเป็นโอ
ครับ
1.5
อ๋อเป็นคิดเป็นราคาโอไปเลยเนาะ
เป็นโอ 1.5
แต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์เราเฮ็ดโอสิคิดจั่งใดครับบัดนี้
ถ้าไม่โอเพิ่มมาอีก2 ชั่วโมง
ครับ
ก็เอา 6,470 คูณ2
หมายทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ อ๋อ ถ้าเป็นโอที
เพราะโอ2 ชั่วโมง
ถ้าเป็นโอทีเอา 6,470 คูณสอง
คูณสอง
สิเท่ากับโอทีวันหยุด
ครับเท่ากับไอ
อ๋อ
โอทีที่เขาทำบ้านเท่ากับเป็นเอิ้นโอทีสาม
ครับยังเจ้าเฮ็ดเสาร์อาทิตย์82นี่
โอทีสาม
มันสิตกมื้อละเท่าใดครับประมาณ
มือละแสน
มื้อละแสน
103,500
103,000
ประมาณนี้ครับ
แสนหนึ่งก็ประมาณ 3,000เมื่อกี้เกินมา1,000เด้
3,000 3,000 3,500
3,000 3,000ก็ประมาณ90 บาท
ประมาณร้อย
ประมาณตีไป 100ก็คือ
3,100 3,100 ประมาณมือละ3,100
ถ้าทำงานเสาร์อาทิตย์ก็สิได้มื้อละ3,000กับ100 บาท
ครับ
มื้อธรรมดา70,000รวมโอทีแล้ว 70,000ก็73 21 2,100ครับผม
2,000 2,100 2,100วันธรรมดามือละ2,100
โอ้ครับ แต่ว่าไอ้มันมีมื้อพิเศษก็คือถ้าทำจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
อ่า
บ่หยุดเลย
มาอยู่เลย
สิได้มื้อฟรีอีกมื้อหนึ่ง
ครับแต่ว่าเขาจะมาเพิ่มให้เป็นวันอาทิตย์
อ๋อ แต่คิดแบบไหนครับ คิด
ไอ้ก็คิดเท่าคิดค่าแรงธรรมดา6,470
อ๋อบ่ได้คูณหนึ่ง
มาคูณแปด
บ่ได้คูณ 1.5บ่ได้คูณหยัง
บอว่าครับบอคูณเอิ้นคือว่าให้เพิ่มอีกแรงหนึ่ง
อ๋อ ครับ อันนี้เว้าถึงบริษัทซัมโฮนะครับ
ครับผม
ทำวันจันทร์ฮอดวันศุกร์บ่หยุดเลยสิได้มื้อฟรีมาอีกมื้อหนึ่งแต่ว่าเขาสิไปลงให้ในวันอาทิตย์ในใบสลิปมันก็สิเขียน8
อืม
8 2 8 2 8 อ๋อ
แปดข้างหน้า 828
ปกติมันจะเขียน
วันอาทิตย์ของวันอาทิตย์
ปกติมันจะเขียนวันธรรมดามันจะเขียน8กับ2แม่นบ่
ครับ
แต่ว่าถ้าได้มื้อฟรีมามันจะเขียน8ข้างหน้าเป็น828ครับผม อันนี้เป็นค่าแรงประเทศเกาหลี ค่าแรงขั้นต่ำ E9 ครับปี 2517กับ2560เมืองไทยเรา
ก่อสร้าง ไอ้ฟรีน่าจะให้ทุกบริษัทแหละบ่เกี่ยวกับพอสมโฮหรอกน่าจะได้ทุกบริษัทของE9
อ๋อ
ของพวกมาในระบบแรงงาน
ครับผม ครับผมมื้อนี้ก็กระจ่างแล้วครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าผมได้เงินเดือนเนาะครับ ตอนนี้ก็คือ
รายวันรายวัน
เป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงเป็นรายชั่วโมง
คือ บางวันทำงาน4ชั่วโมง5ชั่วโมง
ก็ให้4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
อ๋อ เพราะว่างานก่อสร้างถ้าเกิดฝนตกหนักหรือว่ามีเหตุจำเป็นหรือว่ามันก็ต้องหยุดเนาะครับเนาะ
เลิกตอนไหนก็ให้ตอนนั้น
ครับผม โอเคครับมื้อนี้ไปก่อนครับ
โอเคครับ
บ๊ายบาย